สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Happy Very Nuch หลังจากที่ นุชได้พาไปดูลูกแอปเปิลของที่บ้านนุชแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นุชจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปแอบส่องลูกแอปเปิลของเพื่อนบ้านบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาที่จุดเริ่มต้นก่อนนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูวันนี้นุชก็จะเริ่มเดินจากที่ซุ้มดอกกุหลาบของนุชนะคะ ตอนนี้มันยังสวยอยู่นะคะ ก็เลย ขอแจมนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่ ดอกมันจะร่วงโรยไปนะคะ สำหรับใครที่ ดูซุ้มดอกกุหลาบแล้วนะคะ ก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนๆ ของสวยๆนะคะ เราต้องบันทึกภาพเอาไว้นะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มเดินจากซุ้มนี้นะคะ ตรงไปที่ ต้นแอปเปิลของเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ไม่ไกลหรอกค่ะเพื่อนๆ เราเดินตรงไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดินเลยซุ้มดอกกุหลาบมา นิดเดียวค่ะเพื่อนๆ คือคุณลุง คุณลุงท่านนี้นะคะ รู้จักกันมานานแล้วนะคะ แต่แล้วก็คุณลุงน่ะเป็นคนใจดีมากๆเลยค่ะ เวลาแอปเปิลออกลูกทีไรเนี่ย คุณลุงก็จะมาเรียกนุชมาเก็บนะคะ แต่ว่า เออเพราะว่าคุณลุงน่ะ เขาอยู่คนเดียวนะคะ เพื่อนๆ เขาก็ทานไม่ไหวนะคะ เพราะ เขาก็เลยเรียกนุชมา แต่ทีนี้คุณลุงก็เสียไปแล้วนะคะ ก็เลย คือนุชเองก็กินไม่ไหวนะคะเพื่อนๆพูดตรงๆ เพราะว่าที่บ้านนุชก็สองต้นแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ เรามาต่อเรื่องแอปเปิลกันดีกว่า นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะแอปเปิลของคุณลุง แอปเปิลของคุณลุงนี่จะคนละพันธุ์กับของที่บ้านนุชนะคะ ของเขาจะ ลูกเล็กๆ กรอบๆนะคะเพื่อนๆ สีสีก็จะออก เข้มกว่าที่บ้านนุช แต่ที่นุชไม่ค่อยชอบเพราะว่า เอ่อ มันค่อนข้างแข็งค่ะเพื่อนๆ แอปเปิลของที่บ้านนุชมันจะ นิ่มกว่านะคะ เดี๋ยวเรา เอายังไงดี เราเดินวนกันนะคะเพื่อนๆ เราจะได้เห็น ลูกมันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็คุยกันไปเรื่อยๆ ทีนี้บ้านหลังเนี้ยพอ พอคุณลุงท่านเสียไปแล้วนะคะ ก็มีลูก ลูกชายก็ได้รับ โอ้ย ตกหลุม <laughs> ได้รับมรดกตกทอดบ้านหลังนี้ไปนะคะ แต่ว่า ลูกชายจะไม่ค่อยมาค่ะเพื่อนๆ มาเฉพาะตอนตัดหญ้าค่ะ ไม่เคยมาเห็นมานอนมาอะไรเลยนะคะ หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เพราะว่ามีบางคนเขาไม่ชอบ เอ่อ บรรยากาศ <laughs> ลูกชายนุชนะ มายืนมองว่าแม่ทำอะไร มาไม่ชอบบรรยากาศ เอ่อ เขาเรียกอะไรเดีย บรรยากาศ ต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาชอบบรรยากาศแบบว่า ในเมือง อะไร เขาก็เลยอยู่ อพาร์ตเมนต์ซะมากกว่านะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวตอนที่มันแดงแล้วนุชจะพามาดูอีกนะคะเพื่อนๆ แต่เราดูตรงตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว นุชจะพาไปดู ต้นแอปเปิลของอีกบ้านหนึ่ง อยู่ข้างๆบ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรา ตามไปดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินตรงจากบ้านคุณลุงท่านนี้นะคะ ตรงไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นต้นแอปเปิลของเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่เราเคยมา ส่องดอกกุหลาบบ้านเขานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเห็นว่า เขาเพิ่งซื้อมาปลูกใหม่นะคะ แต่ว่าลูกของเขาจะเป็นสีแดงแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ อันนี้สงสัยจะอร่อยนะคะเนี่ยเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลูกนิดเดียว แต่ว่ามันแดงแล้วนะคะเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม มันน่าจะแดงทั้งต้นเลยนะคะเนี่ย ดู เดี๋ยวเราส่องกันแบบว่า ส่องกันลูกต่อลูก น่าจะเป็นพันธุ์นี้สงสัยจะ แดงมาก มันมีแอปเปิลบางพันธุ์นะคะเพื่อนๆ มันแดงมากสวยก็จริงค่ะ แต่ว่าพอกินแล้วมันไม่อร่อยค่ะเพื่อนๆ แต่อันนี้สงสัยจะ น่าจะดี เดี๋ยวตอนมัน ลูกใหญ่แล้ว สีเข้มกว่านี้เดี๋ยวหนูจะพามาดูอีกทีนะคะ ตอนนี้เราดูแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวหนูจะให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เห็นไหม โอ้สีแดงสวยมากเลย ของของที่บ้านหนูต้องรอรอ ลูกใหญ่ก่อน มันถึงจะแดงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราอาจจะได้ยินเสียง เพื่อนบ้านเขาคุยกันดังไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเดินวนกัน เดินวนมาฝั่งนี้ เดินวนมาฝั่งนี้ ต้นมันค่อนข้างเล็กนะคะ ลูกมันก็เลย ยังไม่ค่อยเยอะ อีกบ้านหนึ่งก็มีนะคะ แต่นุชไม่แน่ใจว่า ของเขามีลูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินไปดูกันก็ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเดินไปดูอีกบ้านหนึ่งค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆอีกบ้านหนึ่งก็คือบ้านที่นุชเคยพามาดู ดอกไม้ที่บ้านเขาไปเมื่อ คลิปที่แล้วนะคะไม่นานจากนี้เท่าไหร่ นี่นะคะเราก็ เดินเข้าไปเลยค่ะ เราไม่ได้ถือวิสาสะนะคะคือเพื่อนบ้านนี้เขา เริ่มชินแล้วนะคะว่า นุชมา ส่องดอกไม้ส่องผลไม้ส่องลูกพรุน โอ้ บ้านนี้เขาที่นุชเคยพามาส่องลูกพรุนนะคะเพื่อนๆแอบแวะนิดนึงนะ นี่ของเขาก็เริ่มมี ลูกออกมาแล้วนะคะคราวที่แล้วนุชมาส่อง ลูกมันน้อยนิดเดียว งวดนี้เราเริ่มเห็นแล้วค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเขาก็มี แอบแจมลูกพรุนเขาหน่อยนะคะ อะดูใกล้ๆนิดนึง โอเควันนี้เราไม่ได้พามาดูลูกพรุนนะคะเราพามาดูต้นแอปเปิล เขามีต้นแอปเปิลสองต้นนะคะนี่เพื่อนๆเราเข้าไปดูนะคะโอ้โหนี่ใบมันเยอะนิดนึง นุชหาลูกมันไม่เจอนะคะเนี่ย อันนี้เห็นลูกเดียวตรงนี้ เราจะไปหาลูกมันตรงไหนดี รู้สึกว่าจะ หนักไปทางใบนะคะบ้านนี้ เดี๋ยวนุชต้องหาลูกมันให้เจอก่อน อ่ะตรงนี้เห็นแล้วลูกหนึ่ง นี่นะคะ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก โอ้ เน้นไปทางใบ ต้องใส่ต้องรอให้ลูกมันแดงก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราค่อยมาดู ลูกของเขานะคะ สงสัยเราอาจจะต้อง เดินกลับนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราหา หาลูกแอปเปิลเขาไม่เจอเดี๋ยวรอให้มันแดงก่อนแล้วก็ เราจะมองเห็นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะ เดินแอบแวะไปดูที่ บ้านลิซ่าหน่อยไหมว่ามีแอปเปิลป่ะ ไปกันนะคะ ต่อเลยค่ะเพื่อนๆ คลิปเดียวไปเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูซิว่า แอปเปิลฝั่งนี้เขา มีลูกเปล่า ที่เห็นนี่นุชเห็นว่ามันจะ หนักไปทางใบนะคะเนี่ย อืม อยู่ไหนเอ่ย ไม่ค่อยมีนะคะปีนี้ไม่ค่อยติดลูกยังไงไม่รู้ ปกตินุชจะเห็นเขาก็มีเยอะอยู่นะคะ บ้านของลิซ่าเนี่ย เออไม่มี สงสัยต้องรออีกเหมือนกัน มันอาจจะเขียวนะคะแล้วเราก็ เลยหาไม่เจอนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว เราไปเดิน จบ คลิปของเรา ที่ดอกไม้สวยๆที่ไหนสักที่หนึ่ง ตรงไปอีกค่ะ อุ้ยตายเดินตกหลุมนะคะ คือพื้นมันไม่เสมอค่ะ ก็เลย เลยเหมือนว่า มองแต่กล้องนะคะ พื้นมันมีหลุมก็เลยเดินตกหลุม โอเค เจอดอกไม้สวยละ โอเคนะคะเพื่อนๆ เรามาจบคลิปสวยๆของเรา ด้วยดอกไม้สวยๆอันนี้ โอเคนะคะ เพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้นุชด้วยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวมีดอกไม้สวยๆ นุชจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만.